GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ส่งความสุขไปยังทุกพื้นที่ด้วยนะคะ จริงๆ ตอนนี้มันก็เป็นหน้าหนาวแล้ว แต่ว่าอากาศกลับมาร้อนเหมือนเดิม อากาศเย็นอยู่ไม่กี่วันเองนะคะ กลับมาร้อนแบบสุดๆ เหมือนเดิมแล้ว จนเราก็ลืมไปเลยนะคะ ว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของหน้าหนาวแวมส่งความสุขไปยังทุกพื้นที่ด้วยนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ และขอพระเจ้าอวยพรค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงข่าวดีๆของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อนะคะ คนที่เรารัก ก็มีคอมเมนต์มากมายอยู่แล้วนะคะ ในช่องของเราเนี่ย บางทีแวมก็ลบทิ้งไปบ้าง บล็อกบ้าง แบนบ้าง เพราะบางคนก็เหลือเกินนะคะ ในการแสดงความคิดเห็น คือมันมีการพาดพิงศิลปินท่านอื่นๆ แวมบอกอยู่แล้วนะคะ ว่าถ้าหากว่าคุณไม่ด่าแวม ไม่ด่าเซียวจ้าน ไม่ด่าหวังอี้ป๋อ ไม่พูดพาดพิงศิลปินคนอื่นเนี่ย แวมไม่ไปยุ่งกับคุณอยู่แล้ว คุณก็หวีดได้เต็มที่ จะเม้นจะทำอะไรก็ได้เต็มที่เลยสำหรับในที่นี่ช่อง GuSu Land แต่ถ้าหากว่าคอมเมนต์ของคุณนะคะ มันเป็นอะไรที่แวมรู้สึกแบบไม่สบายใจเลย บางครั้งแวมก็ตอบกลับไปนะคะ บางครั้งแวมก็เอามาตอบแบบนี้ คือแวมเจอมาเยอะนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็บอกว่าทำคลิปเนี่ยตัวเองเนี่ยกาวอยู่คนเดียว ยังมาทำคลิปให้คนอื่นเขากาวไปด้วย แล้วมีคนส่งต่อไปมันจะเป็นยังไง แวมลบคอมเมนต์นั้นไปแล้ว แวมก็มีความรู้สึกว่าคนกาวคน ship มาเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อเนี่ยทั่วโลกน่าจะ 2,000 ล้านคนได้มั้ง แต่นี่โหมาด่าแวมยืดยาวเลย
哎，小哥们，过来帮我个忙。
แล้วก็ล่าสุดวันนี้นะคะ ก็เป็นคอมเมนต์แบบนี้ บอกว่าเป็นความ ship ที่พยายามจะ ship ต่อทั้งๆที่เขาสองคนห่างกัน และไม่มีทางจะกลับมาอีกหรอก ความสุขแบบปลอมๆ คนที่ยังฟินยังสุขอยู่ก็หลอกตัวเองกันทั้งนั้น ป๋อจ้านเป็นคู่แข่งกัน ใครๆก็รู้ ทำไมปิดหูปิดตา ทำแต่เรื่องแบบนี้ มันหลอกลวงคนอื่น แวมมาขอปิดชื่อไว้นะคะ ว่ามีคนคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ไม่เปิดเผยอยู่แล้วก็ปิดชื่อไว้ตรงนี้นะคะ ก็ต้องแจ้งก่อนว่ามันไม่ใช่ความพยายามในการที่จะ ship เซียวจ้านหวังอี้ป๋อนะว่าแบมไม่เคยใช้ความพยายามเลย เวลาที่แบมทำคลิปจิ้นนะแบมมีความสุขมากๆ แทบจะไม่ต้องได้ใช้ความพยายามอะไร เหมือนจินตนาการมันหลั่งไหลมากๆ เหมือนตอนที่แบมเขียนฟิก ในเรื่องของความเป็นจริงนะทั้งสองท่านห่างกันอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาทำงานต่างคนต่างทำงาน แล้วคุณรู้ได้ยังไงคะว่าไม่มีทางจะกลับมาเหมือนเดิมอีกหรอก คุณรู้ได้ยังไง มันไม่มีใครรู้หรอก เรื่องแบบนี้ แล้วก็แวมอยากจะถามแม่ๆที่ติดตามช่องนี้อ่ะคุณยายคุณป้า เข้ามาคอมเมนต์บอกว่ามันเป็นความสุขแบบปลอมๆแวมว่ามันปลอมตรงไหน ความสุขเนี่ยมันปลอมไม่ได้เด็ดขาด ความสุขก็คือความสุข มันไม่ใช่ความรู้สึกปลอมๆอ่ะความสุขก็คือความสุข เขาบอกว่ายังฟินยังสุขอยู่ หลอกตัวเองกันทั้งนั้น และที่ว่าไม่ชอบเลยนะคะ คือป๋อจ้านเป็นคู่แข่งกัน ใครๆก็รู้ ทำไมปิดหูปิดตาทำแต่เรื่องแบบนี้ มันหลอกลวงคนอื่น ศิลปินทุกท่านนะคะ จริงๆเขาอยู่ในวงการเนี่ยเขาก็แข่งกับตัวเองนั่นแหละเป็นเบื้องต้น พยายามสร้างสรรค์ผลงานตัวเองให้ดี และส่วนท่านอื่นนะคะ คงไม่แบบไปตั้งหน้าตั้งตาแข่งกัน ตรงนี้ก็คือไม่เห็นด้วยจริงๆ แล้วก็ยังมาบอกว่าปิดหูปิดตาทำแต่เรื่องแบบนี้ คนที่อยู่ในช่องนี้ก็ไม่มีใครเขาแบบซีเรียสอะไรมากมายกันขนาดนี้นะคะ แล้วก็ไม่น่าจะคิดว่าแวมหลอกลวงอะไรอย่างนี้ เพราะแต่ละคนที่ติดตามช่องนี้แวมเชื่อแน่ว่าอายุน่าที่จะ 30 อัพ เพราะแต่ละคนคอมเมนต์มาก็เรียกแวมว่าหลานเงี้ย เรียกน้องเรียกหลานเรียกลูก นี่ก็เป็นคอมเมนต์ที่อยากจะตอบนะคะ ชาว GuSu Land ของเราก็ช่วยแวมตอบได้นะคะ ช่วยกันเม้นตอบได้สำหรับคนที่มาคอมเมนต์แบบนี้ ชิปปลอมๆจิ้นปลอมๆ ความสุขปลอมๆ เซียวจ้านกับอีป๋อเป็นคู่แข่งกัน
你先别那么大声。
ก็ไม่เห็นว่าสินค้าของหวังอี้ป๋อเนี่ยเซียวจ้านไปแย่งไปสักตัวหนึ่งที่ทำการโฆษณาอยู่ หรือว่าสินค้าที่เซียวจ้านโฆษณาเนี่ยหวังอี้ป๋อไปแย่งไปเนี่ยมีสักตัวหนึ่งไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแบบคอมเมนต์อะไรถ้าหากว่าไม่รู้จริงๆก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์นะคะ ศิลปินทั้งสองท่านนี่ยังน่ารักเป็นพี่น้องที่น่ารักต่อกันเหมือนเดิม แล้วก็มาบอกว่าแวมหลอกคนอื่นตรงนี้ก็รับไม่ได้จริงแวมไม่ได้หลอกใคร ใครพอใจที่จะติดตามช่องนี้ก็ติดตาม ไม่พอใจเห็นว่าหลอกลวงก็เลิกติดตามไปก็เพียงเท่านั้นเอง
你先别那么大声，别开玩笑，我开玩笑，一下子把他噎回去了。
我的爹娘啊！还有师兄弟啊，现在什么都没有了，硫化物也毁了。
มาถึงเรื่องราวที่เราดีใจมากๆเลยนะสำหรับเพลง Made to Love หรือว่ากวงเตียนของเซียวจ้าน เราก็มีความรู้สึกมาตลอดเลยนะคะว่าทำไมบนแอปพลิเคชันของ iTunes เนี่ยเมื่อไหร่จะมีเพลง Made to Love ของเซียวจ้านให้ได้ดาวน์โหลดสักทีนึง ในที่สุดฝันก็เป็นจริง วันที่ 17 ที่ผ่านมานะคะ Made to Love หรือว่ากวงเตียนของเซียวจ้านเนี่ยได้เปิดให้ดาวน์โหลดบน iTunes แล้ว และเพียงแค่วันแรกนะคะ กระแทกชาร์ตในอันดับที่ 27 เลยอย่างที่เราเห็นของชาร์ตโลก Worldwide Chart ของ iTunes ส่วนที่ไทยนั้นอยู่ในอันดับที่ 1 ทันที หลังจากนั้นต่อมานะคะในช่วงของเมื่อวานนี้วันที่ 18 วีสลบกันไปเลยข้างหนึ่งนะคะเพราะเพลงของเซียวจ้านั้นพุ่งขึ้นสู่อันดับที่ 2 ของชาร์ตโลก นี่มันแบบสุดจะ Amazing จริงๆ อย่างที่เราเห็นกันเป็น the biggest move of the week of the day กันเลยทีเดียว เผลอๆจะเป็น of the year of the month คือมันเป็นการก้าวกระโดดขึ้นไปอย่างแบบหลายอันดับ มากๆ และมันจะขึ้นไปสู่อันดับที่ 1 ในเร็ววันนี้สำหรับบนชาร์ตโลก อย่างที่เราเห็นกันนะคะทางด้านของ World Music Award ก็มีการอัพชาร์ตของ iTunes Top 10 Song Worldwide นะคะในช่วงของเมื่อวานนี้ แล้วดูเพลงของเซียวจ้านสิคะเป็นศิลปินแบบเอเชียคนเดียวที่อยู่ในชาร์ต นอกนั้นแบบฝรั่งหมดเลย โอ้เซียวจ้านแบบสุดมากๆ อันดับที่ 1 นะคะเพลงของเลียนา Lift Me Up อันดับที่ 2 เป็นเซียวจ้าน แล้วก็มี New Entry ด้วยนะคะ เข้าชาร์ตมาใหม่ แบบแรงสุดนะแรงจริงๆ ศิลปินจีนนะคะใน Top 10 ของชาร์ตโลก เราแบบดีใจจริงๆนะคะเซียวจ้าน นี่คือศิลปินระดับโลกแล้วเซียวจ้านของเรา ไม่ระดับโลกก็จะไปอยู่ในชาร์ตโลกได้ยังไง นี่มันคือเรื่องจริงนะคะ มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆ กับเพลงที่ชื่อว่า Made to Love เพลงที่ Guinness Book World Record นั้นบันทึกเอาไว้แล้ว ในหลายๆสถิติด้วยกันแบมคิดว่าเซียวจ้านน่าที่จะดีใจอย่างที่สุดณเวลานี้ พลังของแฟนคลับเซียวจ้านนั้นเป็นอะไรที่มหาศาลมากจริงๆ แล้วมีอยู่ทุกหย่อมหญ้า มีอยู่ทั่วโลก คือเราจะเห็นได้จากชาร์ตของ iTunes นะคะทั่วโลกเลย แต่ละประเทศนะคะ ยอดดาวน์โหลดนะคะเพลง Made to Love ของเซียวจ้านตั้งแต่วันแรกที่เปิดให้ดาวน์โหลดบน iTunes อย่างที่ไทยอยู่ในอันดับที่ 1 กัมพูชาเมียนมาเวียดนามอะไรต่างๆ นานานะคะ 1 หมดเลย ไปที่คนเขียนเพลงกันบ้างนะคะ คุณเลลอยซันเชสนี่แบบดีใจอย่างที่สุด คุณเลลอยก็แบบทั้งทวีตแล้วก็ทั้งอัพ IG นะคะ IG Story นี่ก็บอกว่านี่เป็นเพลงที่ผมเขียนให้กับเซียวจ้านนะครับ ถูกปล่อยออกมาในจีนในช่วง 2 ปีก่อน แล้วมันก็ขึ้นสู่อันดับที่ 1 ซิงเกิลที่ถูกดาวน์โหลดมากที่สุดใน 24 ชั่วโมงของจีนในทันที แล้วก็ได้ลง Guinness World Record ครับ และ 2 ปีต่อมาผมก็พบว่าเพลงนี้นะแบบอยู่ในอันดับที่ 1 iTunes ในหลาย ๆ ประเทศ และส่วนที่อเมริกาอยู่ในอันดับที่ 23 เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย คุณเลลอยซันเชสก็ตกใจเหมือนกัน เพราะเป็นเพลงที่เขาเขียน แล้วเขาก็มีแบบทวีตนะคะ ขอบคุณเซียวจ้าน อย่างที่เราเห็นนี้ค่ะ เป็น Twitter ของคุณเลลอยซันเชส เขาบอกว่าผมรู้สึกแบบตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ รู้สึกขอบคุณมาก ๆ ที่ได้เห็นเพลง Made to Love ไต่ชาร์ต iTunes ทั่วโลก มันหลายปีแล้วหลังจากที่เพลงถูกปล่อยออกมา ผมก็ภูมิใจในตัวเซียวจ้านมาก ๆ เลยนะครับ ที่ได้แชร์ข้อความที่แบบสวยงามของเพลงเพลงนี้ นั่นเป็นคนเขียนเพลงนะคะ คุณเลลอยซันเชส เราดีใจแล้วเราก็แบบปลื้มมาก ๆ เลยนะสำหรับเพลง Made to Love ของเซียวจ้าน เราจะรอนะคะวันที่ Made to Love นั้นคือขึ้นสู่อันดับที่ 1 ค่ะ ของเพลงที่มียอดดาวน์โหลดสูงที่สุดของโลกบน iTunes ผ่านเรื่องราวของเพลงเซียวจ้านไปนะคะ Made to Love เป็นเพลงที่แบบปลื้มแบบไม่หยุดจริง ๆ นะคะ เป็นเพลงที่เซียวจ้านมีส่วนอย่างมาก ๆ อย่างที่เราเห็นกันนะคะ คือเซียวจ้านมีส่วนในการออกแบบหน้าปก คือเป็นรูปที่เขียนขึ้นจากฝีมือของเซียวจ้านเองเป็นรูปหัวใจ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเซียวจ้านก็ยังได้พูดได้ให้ข้อมูลจนคุณเลลอยซานเชสนำไปเขียนเพลง Made to Love ตอนนี้อันดับที่ 1 นะคะ บน iTunes Chart ทั่วโลกเลยยอดดาวน์โหลดสูงที่สุด แล้วกลับมาที่account เว็บปอของเซียวจ้านนะคะแบมก็มาหวีดในคลิปนี้ย้อนหลังแต่ว่าในวันนั้นก็หวีด real time กันกับพี่น้องกันไปแล้วเรียบร้อยสำหรับเรื่องราวของเซียวจ้านนะคะ กับภาพที่อยู่ในสต็อกเซียวจ้าบอกว่าของในคลังเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ร่วงออกมา เป็นภาพของเซียวจ้านในการทำงานบ้างนะคะเป็นภาพของเซียวจ้าน ในการที่บอกว่าไปทำ vlog บ้างที่น่ารักมากๆเลยคือภาพของเจียนกัวนั่นเองน้องแมวของเซียวจ้านนะคะน่ารักมากๆขอบคุณเซียวจ้านสำหรับการรวบรวมนะคะ รูปภาพที่อยู่ในสต็อกของเซียวจ้านอยู่ในคลังของเซียวจ้านอยู่ในแกลเลอรี่ของเซียวจ้านแล้วเซียวจ้านแบบเขย่าเขย่าออกมาแล้วให้พวกเราได้หวีดกันน่ารักที่สุดเลยอย่างรูปเซลฟี่เซียวจ้านรูปนี้ก็หล่อมากๆเซียวจ้านอัพทั้งหมดเนี่ย6ภาพด้วยกันอย่างที่เห็นอยู่นะคะเซียวจ้านก็อยู่บนนิตยสารญี่ปุ่นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของบทบาททหารนะคะกูอี้เหยียจากกองกำลังประจันบานเอทรูปส์หรือว่าจะเป็นคุณหมอกู้เว่ยจาก The Oath of Love ฝากคุณคือคำปฏิญาณแห่งรักก็ได้ลงนิตยสารด้วยกันทั้งสองเล่มเลยนะคะขึ้นปกสำหนังสือที่ชื่อว่า A Guide to Chinese Historical Drama and Taiwanese Drama เป็นนิตยสารนะคะเกี่ยวกับ ดาราเกี่ยวกับละครจีนละครไต้หวันอะไรแบบนี้ค่ะ
现在在黄色。我长时间不骑的话，我真的是痒痒。
ตอนนี้การเต้นของหวังอี้ป๋อนะคะตั้งแต่ช่วงของวันที่ 16 ที่ผ่านมานี่เป็นไวรัลสำหรับการเต้นของหวังอี้ป๋อใน Street Dance of China ซีซั่นที่ 5 คนจีนเนี่ยโอ้โหเต้นกันแบบทั้งบ้านทั้งเมืองเลยทีเดียวสำหรับการเต้นแบบสไตล์ของหวังอี้ป๋อทั้งบ้านทั้งเมืองจริงๆเราเห็นแล้วเราก็ปลื้มไปกับหวังอี้ป๋อด้วยตั้งแต่น้องๆแบบตัวเล็กๆนะคะจนถึงพนักงานอะไรต่างๆนานาฮอตฮิตมากจริงๆบางคนก็แต่งตัวแบบสไตล์เดียวกันกับหวังอี้ป๋อมีพับขากางเกงอะไรประมาณนี้ถึงแม้ว่ารายการจะจบไปนะคะแต่ว่าความประทับใจกับตัวของหวังอี้ป๋อนั้นนะคะกับผู้ที่ร่วมรายการด้วยกับลูกน้องที่อยู่ในทีมก็ยังคงออกมาเรื่อยๆแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะก็มีการปล่อยค่ะเวอร์ชั่นซ้อมโชว์เปิด Street Dance of China ซีซั่นที่ 5 ในรอบ final ในท่าเต้นของหวังอี้ป๋อนะคะตรงนี้เนี่ยคุณแดนนี่ก็บอกว่าอี้ป๋อทำได้ยังไงก็ไม่รู้แบบมันเป็นอะไรที่แบบ perfect มากๆแล้วเขาซ้อมไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงนักเต้นที่เป็นนักเต้นมืออาชีพทุกคนนี่ก็ทึ่งกับการเรียนรู้ของหวังอี้ป๋อคือมันรวดเร็วจริงๆและตัวคุณแดนนี่เองนะคะก็บอกว่าประสบการณ์ในวงการเนี่ย20 กว่าปีของผมพูดได้เลยว่ามีเป็นแค่คุณผวงจิงสิงและคุณหานอุยที่แบบสามารถจะเรียนรู้ได้รวดเร็วแบบนี้นี่ก็หวังอี้ป๋อนะคะเรื่องเต้นเนี่ยไว้ใจได้แล้วก็มีความน่ารักของหวังอี้ป๋อด้วยนะคะนี่ลูกทีมบางท่านค่ะก็มีเขียนบันทึกหลังการเต้นนะเพลง One Love เขาบอกว่าเวลาการซ้อมเต้นเนี่ยจากเค้าโครงจนถึงเป็นผลงานก็มีเวลาเพียงแค่4วันแล้วเราก็ไปซ้อมที่มาเก๊าและยังเจอกับปัญหาการลงทะเบียนของสมาชิกบางส่วนเนี่ยถูกทำให้มันชะงักเอาไว้ก็เลื่อนออกไปแบบวันนึงถึง2วันจนจะไปถึงมาเก๊าก็เปลี่ยนเพลงนี้หลายเวอร์ชันมากๆเวลาฝึกซ้อมเนี่ยเกิน12ชั่วโมงทุกวันและทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วก็ธรรมดาบางทีก็เป็นรูปแบบ passion ที่ควรจะมีหวังอี้ป๋อนั้นนอกจาก skill การเรียนเต้นที่เป๊ะและก็รวดเร็วในส่วนของการซ้อมโซโล่เขาก็ตั้งใจเป็นพิเศษด้วย จะพูดคุยกันจะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ผมคิดว่านี่เป็นสาเหตุที่ทำไมเขาถึงสามารถเอาชนะตัวเองบนหน้าจอได้อยู่เสมอ ผมพูดความจริงเลยนะ ผมนับถือเขามากๆ คนที่พยายามจะส่องสว่างเอง ประโยคนี้อาจจริงเลย ในที่สุดวันนั้นบนเวทีก็สัมผัสได้ถึงพลังจากแฟนคลับของหวังอี้ป๋อ แล้วก็รู้ด้วยว่าทำไมแฟนคลับมากมายต่างชื่นชอบเขา ต่างชื่นชอบหวังอี้ป๋อ เพราะเขาเป็นคนที่อบอุ่นมากๆคนหนึ่งไม่นึกเลยนะคะว่าเขาจะแอบส่งเค้กให้กับผม แล้วก็ยัง Happy Birthday ผมบนเวทีด้วย วันเกิดนี้ก็ยากที่จะลืมไปชั่วชีวิตผมเลยแหละ และผมเฝ้ารอที่จะได้เจอเขาอีก และขอขอบคุณทีม One Love และทีมงานผู้ทุ่มเทอยู่เบื้องหลังทุกท่าน Peace and Love ก็สร้างความประทับใจจริงๆนะคะหวังอี้ป๋อในทุกซีซั่น จากสวีดันออฟไชน่าเรามาที่ account ของหวังอี้ป๋อในช่วงของเมื่อวานนี้เวลา 12 นาฬิกาหวังอี้ป๋ออัพมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ที่ชื่อว่า Light Chaser อี้ป๋อบอกว่าผมอาสาสมัครวรรณกรรมและก็ศิลปะนะครับหวังอี้ป๋อให้พวกเรานั้นร่วมกันแสดงความเคารพแด่ผู้สร้างเสาหลักแห่งพลังของประเทศชาติ ส่งต่อเทรนด์ในยุคสมัยไปด้วยกันนะครับ ก็เป็นเพลงใหม่จากหวังอี้ป๋อนั่นเอง ในรอบปีนี้เนี่ยนับไม่ถ้วนแล้วนะคะหวังอี้ป๋อสำหรับการร้องเพลงในแนวนี้ เพลงเพื่อสังคมสำหรับ Light Chaser นะคะ ที่ขับร้องโดยหวังอี้ป๋อของเราเนี่ยก็เปิดให้ดาวน์โหลดทั้งหมดนั้น 3 แพลตฟอร์มด้วยกัน QQ Music นะคะ NetEase และ Kuwo Music หวังอี้ป๋อแบบหล่อละมุนมากๆ แล้วก็เสียงนุ่มเสียงน่ารักจริงๆสำหรับเพลงนี้ออกมาให้เราได้ฟินกันในช่วงของเมื่อวานนี้ค่ะ 12 นาฬิกาและหวังอี้ป๋อ Official ก็มาพร้อมกับเซตภาพของหวังอี้ป๋อ ที่อยู่ในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ บอกว่ามาร่วมกับหวังอี้ป๋ออาสาสมัครวรรณกรรมศิลปะร่วมกันแสดงความเคารพแด่ผู้สร้างเสาหลักแห่งพลังของประเทศชาติ ส่งต่อเทรนด์แห่งยุคสมัยหวังอี้ป๋ออยู่ในชุดเสื้อนะคะทีเชิ้ตที่แบบขาวสะอาดด้านในและก็เสื้อเชิ้ตด้านนอก เน้นโทนสีขาวสำหรับเพลงที่ชื่อว่า Light Chaser เรื่องราวดีๆสำหรับหวังอี้ป๋อนะคะในช่วงวันที่ 15 เนี่ยก็มีประกาศออกมาบอกว่านักแสดงวัยรุ่นหวังอี้ป๋อในฐานะที่เป็นทูตประชาสัมพันธ์การป้องกันอัคคีภัยของเมืองลั่วหยาง ติดต่อกัน 4 ปี ผู้ที่เป็นกระบอกเสียงแก่ความปลอดภัยในการป้องกันอัคคีภัยอย่างต่อเนื่อง ได้เชิญชวนประชาชนให้ใส่ใจการป้องกันอัคคีภัยพร้อมยกระดับจิตสำนึกความปลอดภัยในการป้องกันอัคคีภัยด้วย การป้องกันอัคคีภัยแห่งเมืองลั่วหยางไม่หยุดที่จะเสริมสร้างความเหนียวแน่นให้กับแฟนคลับผ่านความอิมแพคที่แบบมากมายจากคุณหวังอี้ป๋อโดยพาประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมงานป้องกันอัคคีภัยพร้อมทั้งมีการร่วมแถวอาสาสมัครป้องกันอัคคีภัยเพื่อให้เกิดผลสะท้อนกลับที่แบบชัดเจนแก่สังคม อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าเมื่อไม่นานมานี้หวังอี้ป๋อได้ร้องเพลงสดุดีแด่นักดับเพลิงจีน กับเพลงที่ชื่อว่า Hot Dream นั่นก็เพราะมากๆ ตอนนี้ก็เหมารวดเลยนะคะหวังอี้ป๋อเพลงไหนที่แบบว่าเกี่ยวกับหน่วยงานต่างๆรณรงค์นู่นรณรงค์นี่นะคะใช้บริการหวังอี้ป๋อกันทั้งนั้นเลยช่วงวันที่ 12 เนี่ย Hot Dream สอบการสดุดีนักดับเพลิง ส่วนช่วงเมื่อวานนี้เพลงชื่อว่า Light Chaser นี่ก็สำหรับเรื่องราวของอาสาสมัครวรรณกรรมและศิลปะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมด้วยช่อง GuSu Land ของเรา แล้วก็ฟิกเสียงเรื่อง I Miss You คุณหนูอารมณ์ร้ายกับเจ้าชายมาเฟีย ใน EP หน้าก็จะจบอย่างบริบูรณ์แล้วเรียบร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างก็เดินทางมาถึงนะคะ จุดที่แบบว่าจบแล้ว <laughs> มันต้องจบแล้ว เพราะว่ามันก็สมบูรณ์หมดแล้วนะคะ สายฟ้าอันดามันก็มีลูกแล้ว มีความสุขแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างตัวละครทุกตัวก็คลี่คลายหมดแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ และขอให้ทุกคนนั้นดูแลรักษาสุขภาพ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน สวัสดีค่ะ